เป็นเรื่องแล้วครับ นี่คือข่าวที่จะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณเกี่ยวกับการจ้างงานและการลงทุนไปตลอดกาลล่าสุดเอกสารภายในของ Amazon หลุดออกมาครับ เขามีแผนลับที่จะลบตำแหน่งงานในอนาคตออกไปถึง หกแสน ตำแหน่ง หกแสน ตำแหน่งนะครับ ไม่ใช่การไล่ออกพรุ่งนี้ แต่เป็นการไม่จ้างเพิ่ม แล้วเอาหุ่นยนต์มาเสียบแทนทั้งหมด นี่ไม่ใช่หนังไซไฟครับ นี่คือเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้น และมันกำลังจะส่งผลกระทบต่อกำไรของ Amazon และนักลงทุนอย่างเราแบบเต็มๆ เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเจาะลึกให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog ผมเคน วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่ผมคิดว่านักลงทุนทุกคนต้องรู้ คือแผนการของ Amazon ที่จะใช้หุ่นยนต์แทนคนครับ คืออย่างนี้ครับ เราต้องเข้าใจความเจ็บปวดหรือ pain point ของ Amazon ก่อน Amazon เนี่ยเขาคือเบอร์หนึ่งของโลก e-commerce ใช่ไหมครับ แต่ปัญหาคอขวดที่เขาเจอมาตลอดคือ คนครับ ต้นทุนค่าแรงคนที่มันแพงขึ้นทุกปี ยิ่งในอเมริกายุโรปนะ ค่าแรงขั้นต่ำเอ่ยสวัสดิการเอ่ยแล้วเรื่องที่ปวดหัวที่สุดคือ สหภาพแรงงาน หรือ Unions ที่ออกมาประท้วงหยุดงานกันบ่อยๆ ของก็ส่งไม่ทันลูกค้าก็บ่น แถมข้อมูลจากในวิดีโออ้างอิงของเราเนี่ยเขายังบอกอีกว่า Amazon จงใจออกแบบให้มีการลาออกสูงๆ หรือที่เรียกว่า High Churn คือเขาไม่อยากให้คนอยู่นานครับ เพราะคนอยู่นานก็จะเริ่มขอเงินเดือนขึ้น เริ่มรวมกลุ่มกันตั้งสหภาพ เขาเลยบีบให้คนออกแล้วจ้างใหม่เรื่อยๆ แต่มันเหนื่อยครับ มันเปลืองต้นทุนการ train คนใหม่ นี่คือ pain point มหาศาลที่เขาต้องแก้ ถ้าเขาไม่ทำอะไรสักอย่าง เขาก็จะเสียแชมป์ให้กับคู่แข่งที่ต้นทุนถูกกว่าครับ ทีนี้แผนที่เขาจะแก้เกมนี้มันน่ากลัวมากครับ ข้อมูลอัปเดตล่าสุดที่ผมไปขุดมานะ เขาตั้งเป้าเลยว่าจะ automate เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ of operations ทำให้กระบวนการ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นอัตโนมัติ และไอ้ตัวเลข หกแสน ตำแหน่งที่พาดหัวเนี่ย มันมาจากเอกสารที่หลุดมาครับ เขาบอกว่าด้วยเทคโนโลยีใหม่นี้มันจะทำให้บริษัทไม่จำเป็นต้องจ้างงานเพิ่มอีก หกแสน ตำแหน่งภายในปี สองพันสามสิบสาม เห็นภาพไหมครับ เขาไม่ได้ไล่คน หกแสน คนพรุ่งนี้ แต่เขาจะปล่อยให้คนไหลออกตามธรรมชาติตามนโยบาย High Churn ของเขานั่นแหละ แล้วไม่จ้างคนใหม่เข้าไปเติม แต่เอาหุ่นยนต์เข้าไปเสียบแทนทั้งหมด นี่ไม่ใช่หนังไซไฟครับ นี่คือเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้น และมันกำลังจะส่งผลกระทบต่อกำไรของ Amazon และนักลงทุนอย่างเราแบบเต็มๆ เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเจาะลึกให้ฟังครับ แล้วนักลงทุนอย่างเราต้องสนทำไม ง่ายมากครับ Margin ครับ เอกสารที่หลุดมาคำนวณเลยนะ ว่าแผนนี้จะช่วยให้เขาประหยัดเงินได้ถึง หมื่นสองพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด และจะประหยัดต้นทุนต่อของ หนึ่ง ชิ้นได้ถึง สามสิบ เซนต์ แล้วเขาใช้อะไรทำ มันไม่ใช่หุ่นยนต์กิ๊กก๊อกนะ นี่คือระบบใหม่ที่เขาเรียกว่าเซโคยานี่คือระบบคลังสินค้าอัจฉริยะแห่งอนาคต มันออกแบบใหม่ทั้งกระบวนการเลยครับ เขาบอกว่าไอ้ระบบเซโกยาเนี่ย มันสามารถระบุและจัดเก็บสินค้าได้เร็วกว่ามนุษย์ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันใช้แขนกล เอ ไอ ที่ชื่อ Sparrow ซึ่งมันมองเห็นแล้วหยิบของได้เองเลย แต่ทีเด็ดกว่านั้นครับ ล่าสุดเขาเริ่มทดสอบหุ่นยนต์ Humanoid หุ่นยนต์ที่เดินสองขาเหมือนคนเลย ชื่อ Digit พัฒนาโดยบริษัท Agility Robotics ที่ Amazon ไปลงทุนไว้หนักมาก ไอ้ตัวนี้มันทำอะไร มันเดินไปทั่วคลังครับ มันยกกล่อง มันเดินขึ้นบันไดได้ ความน่ากลัวของมันคือ มันถูกออกแบบมาให้ทำงานในพื้นที่ที่สร้างไว้สำหรับคน เข้าใจความหมายไหมครับ เขาไม่ต้องทุบคลังสร้างใหม่ เขาแค่เอาไอ Digit เนี่ยเสียบเข้าไปเสียบแทนคนเดิมที่ลาออกไปได้เลย นี่คือจุดเปลี่ยนที่โคตรน่ากลัว ในฐานะนักลงทุนนี่คือสัญญาณอะไร หนึ่ง หุ้น Amazon นะ ระยะยาวเนี่ย ถ้าเขาลดต้นทุนมหาศาลขนาดนี้ได้กำไรสุทธิหรือ net profit มันจะพุ่งขนาดไหน หุ่นยนต์มันไม่บ่น มันไม่ลาป่วย มันไม่ตั้งสหภาพ มันทำงาน ยี่สิบสี่ทับเจ็ด สอง ใครได้ประโยชน์อีก ก็บริษัทที่ทำหุ่นยนต์พวกนี้ไงครับ Agility Robotics เนี่ยยังไม่เข้าตลาดนะ หรือบริษัทที่ทำเซ็นเซอร์ทำ เอ ไอ ทำแขนกลให้พวกนี้ นี่คือคนขายพลั่วในยุคตื่นทอง เอ ไอ ครับ แต่ในเหรียญมันก็มีอีกด้านเสมอครับ แล้วคน หกแสนตำแหน่งที่หายไปล่ะ นี่คืองานของคนรายได้น้อย งานของคนหาเช้ากินค่ำที่มาทำตามฤดูกาลหรือ seasonal work คนเหล่านี้จะไปไหน Amazon เขาออกมาพูดสวยๆครับ บอกว่าเราไม่ได้แทนที่เราแค่เพิ่มประสิทธิภาพ เราจะให้คนไปทำงานที่ซับซ้อนกว่า แต่คำถามคือ งานที่ซับซ้อนกว่าเนี่ย มันมีพอให้คนเป็นแสนแสนคนทำเหรอครับ มันเคยมีคำคมที่ผมชอบมาก เขาบอกว่า เอ ไอ ไม่ได้จะมาแย่งงานคุณ แต่คนที่ใช้ เอ ไอ เป็นต่างหากที่จะมาแย่งงานคุณ แต่วันนี้ผมว่ามันไปไกลกว่านั้นแล้วครับ ตอนนี้หุ่นยนต์มันกำลังมาแย่งงานคุณตรงๆเลย และที่น่ากลัวคือนักการเมืองแทบไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลย มันเงียบมาก และในมุมนักลงทุนที่เราต้องระวังอีกอย่างที่ในวิดีโอเขาพูดไว้ดีมากคือ เรื่องฟองสบู่ เอ ไอ ครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังคลั่ง เอ ไอ ใช่ไหม หุ้น NVIDIA พุ่งกระฉูด แต่คุณรู้ไหมว่ารายได้มหาศาลของบริษัทชิปเนี่ย มันมาจากการซื้อกันเอง ในวิดีโอเขาเรียกว่า Vendor Finance หรือ Round Tripping มันคือการที่ OpenAI ที่ทำ ChatGPT เนี่ย ไปสัญญาว่าจะซื้อชิปจาก NVIDIA เป็นเงินมหาศาล แล้ว NVIDIA ก็บอกโอเค งั้นฉันลงทุนกลับในบริษัทเธอ เงินจริง ๆ มันแทบไม่ได้หมุนเลยครับ มันคือการสร้างมูลค่าหรือ Market Cap จากความคาดหวัง มันเหมือนการจองคอนโดใบปลิวสมัยก่อนนะครับ แต่สเกลมันระดับล้านล้านเหรียญคำถามคือ ถ้าวันหนึ่งไอ้ฟองสบู่นี้มันแตก ถ้าการเติบโตมันสะดุด หุ้น เอ ไอ ที่แบกตลาดหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทั้งหมดเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือความเสี่ยงที่นักลงทุนต้องจับตาดูให้ดี อย่าเพิ่งคลั่งไปตามกระแสจนลืมดูพื้นฐานครับ
เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าโลกมันเปลี่ยนเร็วแบบก้าวกระโดดจริง ๆ ครับ สิ่งที่เราเคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ หุ่นยนต์เดินแทนคนเนี่ย วันนี้มันมาอยู่หน้าบ้านเราแล้ว มันไม่ใช่แค่ Amazon นะครับ Tesla เขาก็กำลังทำ Optimus โรงงานทั่วโลกกำลังเปลี่ยนผ่าน การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งนี้ มันจะโหดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะมันแทนที่แรงงาน Blue Collar และสมอง White Collar พร้อมกัน ในฐานะนักลงทุน เราจะอยู่เฉยๆไม่ได้ คุณต้องมองให้ออกว่า คลื่นลูกนี้มันจะไปทางไหน ใครคือผู้ชนะที่จะได้ประโยชน์มหาศาลอย่าง Amazon และใครคือผู้แพ้ที่กำลังจะถูกกลืนหายไปอย่างแรงงานทักษะต่ำ คุณต้องเลือกฝั่งให้ถูกครับ โอเค สรุปสั้นๆ หนึ่ง นาทีนะครับ หนึ่ง. Amazon เจอปัญหาค่าตนค่าแรงคน และปัญหาปวดหัวเรื่องสหภาพแรงงาน สอง. เขาเลยใช้แผนลับ กะจะไม่จ้างคนเพิ่ม หกแสน ตำแหน่งภายในปี สองพันสามสิบสาม โดยตั้งเป้า automate คลังสินค้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม. เขาใช้เทคโนโลยีใหม่ ชื่อเซกัวยาที่ทำงานเร็วกว่าคน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์และหุ่นยนต์สองขาดิจิตที่เสียบแทนคนได้เลย สี่. แผนนี้จะประหยัดเงินได้ หมื่นสองพันหกร้อย ล้านเหรียญใน สาม ปี นี่คือโอกาสมหาศาลสำหรับกำไรหุ้น เอ เอ็ม เอส แซด และบริษัทที่ทำหุ่นยนต์ให้เขา ห้า. แต่ระวังฟองสบู่ เอ ไอ ด้วย หุ้นชิปที่มันขึ้นขึ้นกันเนี่ย มันอาจจะมาจากการซื้อขายกันเอง โดยที่ยังไม่มีกำไรจริงก็ได้ นี่คือเกมที่นักลงทุนอย่างเราต้องอ่านให้ออกครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย ส่วนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวคริปโต ทองคำเศรษฐกิจ อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ และตอนนี้ Stock Signal Screener เปิดให้สมัครแล้ว เครื่องมือช่วยนักลงทุน คัดหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ คริปโต ที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ